สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองปอยสุขุสุขคนค่ะพอกระทิบเราจะพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องมื้อนี้ได้เวลากินข้าวตอน11โมงนะคะข้าวเช้า
เช้า
มีหยังแหน่พี่น้องเบิ่งด้วยนะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ๆอืม
อันนี้ปะปี ส้มไข่ปลา
อันนี้เขาเรียก
เป็นส้มเนาะ
ส้มไข่ปลาครับพี่น้อง
แต่ว่าทำสุกแล้ว
แมนแมน อูอ๋อแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นแกง หน่อไม้ใส่เห็ดนางฟ้าแล้วก็ใส่ไข่มดแดงนะคะ
นี่ครับแกงหน่อไม้โฟกัสวะโฟกัสอยู่
แม่เฒ่า แม่เฒ่า
อ๋อขวมซะเนาะ
<laughs> แม่เฒ่าเห็นว่าลูกเขยจมอยากกิน
ผมมักกินแกงหน่อไม้ครับ
แกงหน่อไม้เมื่อนั้น
นี่แจ่วครับแจ่ว
แจ่วคุณพี่สุภาพร สั่งได้นะคะ อร่อยมาก
<coughs> อันนี้ไข่ครับ
อันนี้ตอนแรกไม่มีหยังกิน อันนี้แม่เอามาให้ อันนี้คุณแม่เอามาให้ ตอนแรกไม่มีอะไรกินไม่รู้จะกินอะไร จะกินข้าวก็เลยต้มไข่ไปก่อนพี่น้อง แม่โทรมาพอดีได้ยังกิน กินเขาเราบอกเลยว่าบอแม่โอเค
แล้วหูจักว่าเรากินสวยเราก็เลยถามสวย ผมก็เราก็ลุกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกฮอดตี 5 6 โมงคือเก่า
แม่ก็นอนกลนคือเก่า
ครับผม
เมื่อยพี่น้อง แห้งท้องใหญ่ขึ้นมารู้สึกแบบเนี่ย เหมือนเนี่ยอาทิตย์เนี้ย เวลาที่ยืนเดินนั่งเนี่ยมันจะคือจังขามันขำข้างล่าง
อืม
แล้วก็เวลามันบิดตัวแล้วว่ามันปั่นอ่ะมันก็สิเป็นลูกกันบ่ถ้าเฮานั่งสิมันก็สิบ่คายถ้าเฮาก็ต้องแบบเอนไปสิมันก็สิต้องสิคายคือจังแบบว่ามันมีพื้นที่ในการขยายขึ้นนะ
อืม
แล้วก็จะช่วงแบบจะเจ็บหน่วงๆข้างล่างแล้ว
อืม
ยืนบ่อยก็ไม่ค่อยได้แล้วตอนเนี้ย แต่วันนี้ก็ต้องสู้ๆเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านเราหยุด1วัน แล้วก็วันนี้ไม่มีคนช่วย พี่โอ๊ตกลับบ้าน
พี่โอ๊ตไปทำภารกิจ
พาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ
ลูกเป็นลูกที่ดี
พี่โอ๊ตว่าสิหยุด คือร้านเราจะหยุดวันจันทร์แต่ว่าแกก็เลยเปิดโอกาสว่าใส่โอกาสนี้ให้มันเป็นประโยชน์ <laughs> ก็เลยหยุดเพิ่มอีก1มื้อพี่น้อง ก็เลยหยุดเองมื้อนี้แหละ
อืม
มากินข้าว
มาครับบัดนี้
พรุ่งนี้หยุดเพราะว่าที่ไปหาคุณหมอนะคะ คุณหมอนัด
แล้วก็ผมก็
เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า
อยากให้มันมีพัก บ่อยๆหน่อย
เรามาพักกับห่วง
อืม ถ้าบ่พักว่าก็อยู่เรือนเจ้าของบ่พัก เดี๋ยวมาก็ห่วงสองหน้าสองหลังมันบ่รีแลกซ์นะพี่น้อง อืม
มันจะน่าแซ่บๆกินไปเลยตอนนี้อ่ะตอนคลอดคงมากินแล้วไม่ได้กิน ดีหน่อยไปคลอดโรงพยาบาลเอกชนก็ มีคนไปเยี่ยมอะไรได้ คุณหมอไม่ห้าม
อืม
แต่ว่าคนที่เฝ้าประจำต้องตรวจโควิด เพราะว่าถามน้องคนนั้น เมื่อเช้าเขามาซื้อของ
น้องคนไหน
ที่ร้านค้าน่ะ ที่เพิ่งไปคลอดมา โรงพยาบาลเดียวกัน
อืม
แล้วก็ ลูกเขาไม่กินนมเลย ติดนมผงพออย่างสิจะบอกให้ฟัง โรงพยาบาลเนี้ยมันเป็นโรงพยาบาลเอกชนซึ่งเราก็จ่ายเงินเนาะ เขาก็เลยอยากให้เขาพักผ่อน
อืม
คุณหมอเลยเลี้ยงลูกให้
หมอเลี้ยงลูกให้
<laughs> อาบน้ำให้เลี้ยงลูกให้จัดการเองหมดเลยให้คุณแม่พักผ่อนเต็มที่
อืม
แล้วแต่ว่าเราจะอยากเอาเข้าเต้าเองตอนไหนอยากหาลูกตอนไหนให้โทรไปหาคุณหมอคุณหมอจะเอามาส่ง
แบบสมัยใหม่
แบบเป็นโรงเรียนเด็กหน่อยไปเลย <laughs> นุสรีนี่โต แบบที่นี่ ออกมาบ่กินนมแม่ <laughs> ติดนมผง ถ้าเป็นอย่างนี้คือทิพย์จะเตรียมไปด้วยเดี๋ยวทิพย์จะจัด เตรียมคลอดไปเนาะ จะมีพวก ถุงนมขวดนมแนวอุ่นนม แล้วก็ที่ปั๊มนมเลยแหละถ้าจะให้คุณหมอเลี้ยงเราก็ปั๊มแล้วก็คุณหมอมาเอานมไปอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
จะดีกว่า
นมแม่แทนนมผง แล้วมันสิดูดบ่ล่ะบัดนี้ยามเอามาเข้าเต้าเราก็บ่เอาเข้าแม่นบ่
ดู ไม่เอาเข้าก็เราจะได้เลี้ยงง่ายๆแล้วก็ปั๊มไว้เลยเราจะได้ไปไหนก็ได้
อืม
อยากให้เห็นมันง่ายๆเพราะว่า พ่อขายของ
อืม
ให้พ่อเลี้ยงให้ใครเลี้ยงก็ได้
เบิ่งสถานการณ์น่าจะบ่อึดผู้เลี้ยง มึงย้านข้อยบ่มาใกล้บ่จัก
ว่าพอสิเมื่อยอะ ตอนแรกอะที่บอกว่า จะคลอดแล้วพี่ก็อยากนอนเนาะ แต่มาคิดไปคิดมาช่วงระหว่างเลี้ยงลูกอะตอนกลางคืน ถ้าไม่กวนมาร์กได้ก็จะไม่กวนเพราะว่ามาร์กก็เป็นเสาหลักนี่ กลางเว้นกลางคืนก็ต้องแบบ ขายของซอยเพราะทั้งมันไม่ทิพย์สินะ
อืม คอย support นะ
อะอะไรบ่ทันเรื่องเลยก็จังสิปลุก เอา ตอนแรกอาจจะซอยเพราะว่าอาจจะเจ็บ อะไรอย่างเงี้ยร่างกายยังไม่แบบไม่แข็งแรง ลูกไปใช้บ่ได้เผ็ด
ตัวเราคือจังเลย ตึกออกหน้า
ขนาดซุปนี่
อืม อ่า สู้คือเก่า
แซ่บ
อืม คือหยังอากิตาอยู่ หิวข้าวพี่น้องเอ้ย
พี่ก็หิวตีสี่
อืมตีสามตีสี่นั่นล่ะ ตีห้ามาก็ทั่งเบียร์ซะ ว่าตีสี่กว่าก็ทั่งเบียร์ซะ อยู่นิ่งๆ หิวข้าวแม่นบ่ ก็สิกินได้ก็นอน ไอ้เพลงแล้วแล้วพี่น้องงานแล้วแล้ว งานแล้วก็ นัวอัดแล้วแล้วเนาะผมก็สิมา เฮ็ดความเรียบร้อยแล้วก็ เราก็ต้องมาเมิด ให้มันเป็นเส้นเดียวกัน ยังอัปลงได้
คุณพ่อก็ทำงานต่อกัน2 วันแล้วค่ะ 2-3 มื้อ
ทำงานที่เรารักกันเถอะ
ก็มีอัดกีตาร์
ครับ
มันได้เห็นนั่งหลังเว้นหลังคืน
บ่มีห้อง
ว่าเราไม่มีห้องอัด
ทั้งอีกอย่างแต่เฮือนห้อง เงียบ ไม่รู้ว่าเป็นหยัง หมายถึงว่าไม่ได้ทำอะไร
มันก็มีเสียงรถไง กลางวันอ่ะ
ก็ จริงๆมันก็พอได้อยู่ อย่างมีห้องอัดก็ดีแล้วมันควบคุมได้บ่ง่ายครับมีห้องอัด
อายาให้มันนี่
อันนี้ควบคุม ได้ประมาณนึง แต่ว่าเสียงกวนกับเขาคือเอา
<laughs> นอนฝนสบายเนาะ
จนถามว่าได้ยินบ่ ได้ยินผมเสียงผมอัดกีตาร์ผมดีบางแห่งพี่น้อง
จิ๊บเอาอะไรอุดหูไว้ไง คือเทื่อแรก วันปกติมาร์กจะอัดข้างนอก แล้วทิพย์ก็นอนในห้องใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยมาร์กนะเตรียมสถานที่ เอาข้างนอกไว้ให้ลูกเต็มที่แล้วอย่างเงี้ยก็เลยเอาห้องอัดไปไว้ในห้องนอน วันแรกครั้งแรกที่มาร์กทำงานอ่ะ ก็ดิบอุดหู อุดหูแล้วมันก็ยังได้ยินพี่น้องมันก็เลยว่าเออซ้ำห้องบ่นอนแต่ว่าผมหานอนน้ำหมักประมาณตี 3ตี 4ป่ะช่วงเที่ยงคืนถึงตี 3ตี 4น่ะที่คือลุกเข้าห้องน้ำทั้งคืนอยู่แล้วสินะสิได้นอนสนิทนะคือประมาณตี 4ก็เลยเออบ่เป็นหยังมื้อนั้น เลยมื้อสองมาเทื่อสองมาผมมาอัดทิปก็ว่าก็อุดหูคือเก่านี่ล่ะ ก็เลยคิดว่ากูสิได้นอนอีกบ่วะจังซี่นะ มื้อคืนนี่เป็นมื้อสามอีกบ่นี่คือแสดงว่าเฮ็ดมา3มื้อสองเทื่อน่ะคือทิปนอนหลับบ่ได้ยินหยังเลย หลับสนิท
นี่แต่อาโคตรสะดุ้ง งอยนั่งเงียบๆอยู่เหรอ ได้ยินผมจะได้ยินผู้เดียวใส่หูฟัง ดีดซ่วงลงอาเขาก็ดิตรึง <laughs> ผู้เดียว
อันนี้พี่นัทบอกเห็นทิปกินใช้ก็เลยไปซื้อมาใช้ด้วย มันดีนะพี่นัท มันสามารถรู้ได้ว่าเราวันหนึ่งเรากินน้ำได้กี่ลิตร อันนี้มันคือ2 ลิตรใช่ไหมแบบนี้2หรือ3 2อันนี้2 ลิตร
ผมกินแบบสมัยเก่า นับขวดเอา
อันเนี้ยถ้าเป็นขวดอะเกือบ2 ขวดขวดที่2เหลือประมาณนี้
อืม เรากินมื้อละ3ขวด เป็นคนกินน้ำ มัก
ถ้าเรากินน้ำไม่เย็นเรากินได้เยอะ
อืม
กินน้ำปกติ
ตั้งใจอยากกินหลายนำล่ะเพราะว่าเจ้าของ จักเป็นจั่งใดพี่น้องเดี๋ยวก็ปากแห้งปากแตก
ปากแห้ง
พักผ่อนหน่อย เติมออกซิเจนให้กับเลือดจักหน่อย แม่นบ่วะเข้าใจถูกบ่วะ ถ้าเข้าใจคลาดเคลื่อนขออภัยครับ
นะคะ ก็จะพ่อขายของ
อืม
ต่างผ้าเขาไม่หมดจ้ะ
เว้ยผมหยุดครับมื้อเนี่ยผมเลยไปซ่อมต้นไม้ซอยลุงจ้อยครับ นี่มาซื้อเอ็มร้อย
หืม มันต้องไปซื้อของข้างใน
ไม่จะทำมันหรอก แล้วเหรอ
เอาขนมปัง เมาชาเมาชา
พ่อไปขายของ อืม น่าอร่อยมาก วันนี้หนูดินไม่มานะคะ เพราะไม่มีคนช่วยพี่โอ๊ตไม่อยู่ ท้องใหญ่ขึ้นมากจริงๆพี่น้อง ท้องทิพย์หนังตอนเนี้ยใหญ่อีหลี เวลาลุกเวลาทำอะไรแบบเริ่มอึดอัดแล้วเพราะว่าเหลืออีก1 เดือนเนาะที่เราคลอด แต่คือ ตั้งแต่ท้องมาจนปัจจุบันนี้ ท้องบ่ลายพี่น้องท้องบ่แตกใครอยู่แล้วก็ไม่มันไม่คัน นับเลยว่า ซุ่มคันนี่แสดงว่ามันมีขนมีผมดกที่เพื่อนว่าลูกที่สิบ่มีผม <laughs> เพราะมันบ่คัน แต่ว่าหมู่บ้านนี่คือส่งคันท้องอยู่เด้ คันบ่เออสมพ่อเมียนสมพ่อเมียนแบบว่าคนที่เขาแบบเกาแล้วมันมีแห้งแล้วมันค่อยได้ท้องลายนะ
อืม
แต่แบบว่าคือมันก็ต้องคันหน่อยๆมันมีเกาเออมันก็ต้องมีแห้งสินะบ่ได้เกาดอกรูปเอา แสดงว่ามีผมแล้วส่วนหนึ่งนิดหน่อย
อืมดีใจแล้ว เขาก็ฮ้อนๆ ย้านแต่ลูกผมน้อยผมบาง
ไม่มีดั้งก็ช่างแต่ขอให้ผมเยอะ
ผมเฮ็ดยากกว่าดั้งเดะ
ผมน่ะมัน ต้องเข้าไปปลูกรักษาเนาะ
อืม
เห็นดาราเขาทำอ่ะ ขนาดนี่เดีย ลิเดีย
อืม
เขายังไปปลูกผมเลย เพราะผมเขาดก นะ
อืม
ดารา อย่างผมคือแม่หรอกวะ ผมคือทางพ่อใครอยู่
พ่อก็บ่ได้หนาเด้อ อืมมีอยู่แต่ว่าเส้นน้อยซื่อบ่
มันมีกับเจ็บน้อย
แต่ก็บ่น้อยปานใด
มัน
เออ เบิ่งยามตัดผม คันหมู่ตัดเบอร์2นี่หมู่สิพอดีเขาต้องตัดเบอร์3จั่งซี้นะ ผมบ่ค่อยดำหรือเปล่า
แบบอันนี้แซ่บแบบ
อืม
มันจะแบบมีความนัวแล้วก็จะมีแบบรสออกเปรี้ยวนิดหน่อย
อืมมันๆนำ
มันจะมันไข่
ด้วยความเป็นไข่
ไข่ปลาใน จับ
ตอนนี้เสียงลม
เสียงลม
ว่ามัน สิเกี่ยวข้าว ว่ามันข้าวมานพี่น้องเอ้ย จักอากาศแนวใด
หนาว
กัปตันพิซซ่าฮอดไสแล้วเนาะ
ออกแต่9 โมง มันหอดบ่ายโมงบ่ มา สั่งผ้าเขาเนี่ยแม่ลูกค้าเขา
อืม
มันมีกินอะไรอ่ะ
มีหลายรสอร่อย
อร่อย
อืม
ไปลาพี่แล้วน้องห้างถึง15 นาทีหรอก <laughs> เราจะพ่อมาบอกลาพี่น้องพอดีมันเปิดคลิปลูกค้ามาจ้ะ
อืม ขอบคุณพี่น้อง ที่ติดตามรับชม เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อวัน